สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ผู้จัดการทีมเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเปรยถึงแผนการคว้าตัวนักเตะลิเวอร์พูลที่มีมูลค่า 75 ล้านปอนด์หลังเอ็มบัปเป้ย้ายทีมแล้วลุยส์ เอนริเก้ผู้จัดการทีมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยืนยันว่าสโมสรจะเดินหน้าเสริมทัพอย่างแข็งขันในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะฤดูกาลนี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่เชื่อมโยงกับลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลมีรายงานช่วงปลายฤดูกาลที่ผ่านมาชี้ว่าดิอาซเป็นนักเตะทีมชาติโคลอมเบียที่อาจสร้างความประหลาดใจด้วยการย้ายไปร่วมทีมเปแอสเช โดยดิอาซมีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลจนถึงปี 2027 ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อาจจะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงที่มีการปรับเปลี่ยนทีมครั้งใหญ่ เปแอสเชนะฮะกำลังมองหาตัวรุกทางฝั่งซ้ายเข้ามาเสริมทัพแทนที่การจากไปของคิเลียน เอ็มบัปเป้ที่ประกาศอำลาทีมโดยแข้งทีมชาติฝรั่งเศสลงเล่นในนัดสุดท้ายกับสโมสรในนัดชิงชนะเลิศเฟรนช์คลับที่เอาชนะลียงและคาดกันว่าจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด บาสลีบาโกล่าได้ลงเล่นแทนเอ็มบัปเป้ในช่วงท้ายฤดูกาลแต่เปแอสเชก็ยังคงจะต้องมองหาตัวรุกริมเส้นคนอื่นๆเพิ่มเติม เอริเก้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดหลังจบเกมที่ชนะลียง 2-1 ถึงวิสัยทัศน์ในการหาผู้เล่นมาแทนที่เอ็มบัปเป้ในฤดูกาลหน้า ผมโชคดีที่ได้ร่วมงานกับคีเลียน เอ็มบัปเป้ในฤดูกาลนี้มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับเขาหลังจาก 7 ปีในสโมสรและสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จการบอกลาเป็นเรื่องยากเอนริเก้กล่าว ไม่มีใครแทนที่เอ็มบัปเป้ได้เราไม่สามารถหาคนมาแทนที่เขาได้เราจะทำการผ่าทีมและการเซ็นสัญญาผู้เล่นใหม่ถึง 4 หรือ 5 คนหรือ 6 คนการแทนที่เอ็มบัปเป้จะเป็นทีมที่พยายามคว้าแชมป์ทุกอย่างในฤดูกาลต่อไปรวมถึงแฟนๆและความทะเยอทะยานของเรา ดิอาซออกมาปฏิเสธข่าวลือที่เกี่ยวกับอนาคตของเขาเมื่อไม่นานมานี้ผมเติบโตขึ้นมากเลยทีเดียวดิอาซกล่าวหลังจากได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายนของลิเวอร์พูลจากจุดเริ่มต้นอาชีพจนถึงวันนี้ผมรู้สึกว่าเมื่อเวลาผ่านไปการได้สัมผัสประสบการณ์ในแต่ละทีมการได้มาอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างลิเวอร์พูลทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากมาย คุณเรียนรู้ที่จะเป็นมืออาชีพมากขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นเพื่อนร่วมทีมที่ดีและเป็นคนดีความจริงก็คือผมมีความสุขมากที่จะอยู่ที่นี่ปีที่ยอดเยี่ยมกำลังจะมาถึงสำหรับสโมสรผมไม่สงสัยเลยส่วนตัวผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเสมอพยายามทุ่มเท 100% เสมอเพื่อที่จะโดดเด่นในสนามซึ่งเป็นสิ่งที่ผมมาที่นี่เพื่อทำให้ผมรู้สึกขอบคุณพระเจ้าเสมอสำหรับทุกโอกาส อาร์เนอร์ สล็อตว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลควรพิจารณาเซ็นสัญญากับแอนโทนี กอร์ดอนปีกดาวรุ่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งเจมี่ กาลาเกอร์อดีตนักเตะลิเวอร์พูลยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก กอร์ดอนโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะในฤดูกาลแรกกับสาลิกาดงโดยทำได้ 12 ประตูกับ 11 แอสซิสต์ความสามารถในการเลี้ยงบอลกินตัวคู่แข่งและสร้างสรรค์โอกาสจะเป็นการเพิ่มมิติใหม่ให้กับเกมรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูล นอกจากนี้เขายังอายุเพียงแค่ 23 ปีเขายังมีเวลาอีกมากในการพัฒนาฝีเท้าไปสู่ระดับโลก อย่างไรก็ตามนะฮะนิวคาสเซิลคงไม่ยอมปล่อยตัวกอร์ดอนออกจากทีมง่ายๆคาดการณ์ว่าสาลิกาดงจะตั้งค่าตัวนักเตะเอาไว้สูงถึง100 ล้านปอนด์ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลแต่ถึงกระนั้นลิเวอร์พูลก็ควรพยายามที่จะเจรจาต่อรองกับนิวคาสเซิลอาจจะเสนอข้อเสนอเป็นเงินสดบวกกับนักเตะเพื่อให้ดีลนี้มีความเป็นไปได้มากขึ้นการเซ็นสัญญากับกอร์ดอนจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับอนาคตของลิเวอร์พูลและจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานของสล็อตในการสร้างทีมลิเวอร์พูลให้แข็งแกร่งขึ้นนะฮะ แฟนๆแห่คอมเมนต์เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์หลังจากเจ้าตัวไปโมนาโกในชุดสุดแนว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะฮะรองกัปตันทีมลิเวอร์พูลถูกพบที่โมนาโกในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อเข้าร่วมชมการแข่งขันรถสูตรหนึ่งโดยชุดที่เขาสวมใส่ในครั้งนี้ได้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมากบนโลกโซเชียลมีเดีย เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้เข้ามาเป็นหนึ่งในเจ้าของทีม Alpine Racing พร้อมกับคนดังอีกหลายคนและถูกพบเห็นที่สนามแข่งรถชื่อดังแห่งนี้นอกจากนี้เขายังปรากฏตัวในชุดเอี้ยมสีครีมในโมนาโกซึ่งทำให้เกิดคอมเมนต์แซวมากมายบนทวิตเตอร์เช่นดูเหมือนพร้อมที่จะไปทาสีบ้านแล้วหรือ ห้องนอนทาสีเสร็จไวจังโดยอ้างอิงถึงลูกตั้งเตะมุมอันรวดเร็วของเขาในเกมพบกับบาร์ซ่า เมื่อถูกถามโดย Sky Sports News ขณะที่อยู่โมนาโกเขารู้สึกอย่างไรที่ลิเวอร์พูลจะสามารถ ลดความวุ่นวายในช่วงซัมเมอร์นี้ได้หรือไม่แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจากเจอร์เก้นคล็อปเป็นอาร์เนอร์สล็อต เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ตอบว่าผมหวังเช่นนั้น ผมเชื่อมั่นในสโมสรและคนที่เราได้แต่งตั้งเข้ามา เทรนต์กล่าวเสริมในฐานะผู้เล่นนั่นคือทั้งหมดที่คุณสามารถขอได้คือการมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงได้นำมาผมมั่นใจว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นนอกเหนือจากเรื่องชุดแล้วอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นะครับมีโอกาสที่จะพิสูจน์ว่าเขาคิดถูกเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงสมัยนี้เบื้องหลังลิเวอร์พูลได้วางแผนการสืบทอดตำแหน่งของเจอร์เก้นคล็อปเป็นระยะเวลานาน และการแต่งตั้งคนอย่างไมเคิล เอเวิร์ตและจูเลียน วอร์ดก็ดูเหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผล หนึ่งในวาระสำคัญที่สุดสำหรับพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คือการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในขณะนี้เขามีสัญญาเหลืออีกเพียงแค่1 ปี เช่นเดียวกับโมเมดซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์การต่อสัญญาฉบับใหม่กับทั้งสองคนในช่วงฤดูกาลถัดไปจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นลำดับต้นๆ การเสียผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไปแบบฟรีๆนั้นไม่ใช่ทางเลือกที่ดีแน่ และการเสียพวกเขาไปทั้งหมดก็ไม่ควรเกิดขึ้น เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในฐานะผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุด และมีแนวโน้มว่าจะยังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดรออยู่ข้างหน้าถือเป็นผู้เล่นที่สำคัญที่สุดที่ต้องได้รับการจัดการด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่นะฮะ ก้าวสำคัญ นักข่าวดังแฉลิเวอร์พูลปล่อยซาลาห์หากได้มากกว่า 4,000 ล้านบาท พร้อมรับฟังข้อเสนอ ผู้สื่อข่าวดังสายตลาดพ่อค้าแข่งนะครับเปิดเผยกับสื่อกีฬาลูกหนังยอดฮิตว่าลิเวอร์พูลพร้อมรับข้อเสนอเพื่อขายซาลาห์ออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้หากได้ค่าตัวประมาณ 100 ล้านปอนด์เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลอีกไม่แค่ปีเดียวเท่านั้นนะฮะ สโมสรลิเวอร์พูลขวัญใจมหาชนแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษพร้อมขายโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ในทันทีหากรับข้อเสนอจำนวนเงิน 100 ล้านปอนด์หรือราว 4,400 ล้านบาทดาวยิงจากแดน มัมมี่อียิปต์ในวัย 32 ปี เคยโดนไล่ล่าจากสโมสรในศึกลีกซาอุดิอาระเบีย มาตลอดในช่วงซัมเมอร์และตลาดนักเตะฤดูหนาวล่าสุดนี้ แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็เลือกอยู่กับลิเวอร์พูลเพื่อช่วยตัวสกัดต่อไป อย่างไรก็ตามซาลาห์นะฮะคงได้รับความสนใจจากทีมในแดนเศรษฐีน้ำมัน และงานนี้หงแดงก็พร้อมที่จะขายบังโมออกไปจากทีมหากได้ค่าตัว 100 ล้านปอนด์เนื่องจากนักเตะเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่ปีเดียวเท่านั้น โดยพีทโอรูเก้นักข่าวชื่อดังสายข่าวตลาดการสแกนนักเตะ เปิดเผยเรื่องนี้กับฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อลูกหนังยอดฮิตระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังชั่งน้ำหนักว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนกับการเก็บซาลาห์เอาไว้จนครบสัญญา หรือปล่อยตัวซาลาห์ออกไปในช่วงซัมเมอร์ มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจมากๆ ที่จะต้องเฝ้าจับตามองเขาเหลือเพียงสัญญาอีก 12 เดือนจากมุมมองทางด้านธุรกิจ ตอนนี้ถึงเวลาที่ควรปล่อยเขาออกไป คุณไม่มีทางได้เข้าเสนอ100 ล้านปอนด์ในช่วงกลางซีซั่นเดือนมกราคมแน่นอน ถ้าพวกเขาต้องการได้เงินจากซาลาห์ตอนนี้เขาต้องย้ายออกไปสำหรับเขาถ้าเขารออีก 12 เดือนเงินจำนวน 100 ล้านปอนด์จะรวมอยู่ในค่าจ้างของเขาล้วนๆนักข่าวชื่อดังระบุนะฮะ นี่คือสุข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 พฤษภาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ